จากเส้นใยแห่งดอกฝ้าย จนได้กลายเป็นผืนผ้า ผ่านข้ามคืนแห่งช่วงเวลา กลายเป็นผืนผ้าแห่งไตรจีวร จากสองเท้าที่เดินย่ำด้วยศรัทธา เดินลัดเลาะผ่านท้องทุ่งนา เพื่อมุ่งหน้าไปสู่การถวายทาน นี่คือขบวนแห่จุลกฐิน วิถีแห่งผืนผ้า จากแรงศรัทธาของผู้คนกำลังแห่แหนด้วยความปีติยินดี เพื่อนำไปถวายยังวัดยางหลวง อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เสียงฆ้องเสียงกลองดังลั่น ประสานกับการฟ้อนรำนำครัวตาน เป็นภาพแห่งความอิ่มเอมใจ ที่ได้มาร่วมงานบุญ ได้มาเกื้อหนุนประเพณี สุขใจได้บุญกันถ้วนหน้า ทั้งเจ้าภาพหลักผู้ศรัทธา และมวลประชาชาวบ้านทุกวัย จุลกฐิน คือการถวายผ้าไตร ที่ใช้เวลาทำในชั่วข้ามคืน คือเริ่มตั้งแต่การเก็บดอกฝ้าย นำมาทำเป็นเส้นด้าย แล้วทอบนกี่ไม้จนเป็นผืน จากนั้นนำไปเย็บเข้ากันเป็นผ้าจีวร ย้อมให้เป็นสีเหลือง แล้วอบให้แห้ง รอถวายในรุ่งสางของวันต่อไป เด็กดีมีเดีย ได้เดินทางมาอำเภอแม่แจ่มอีกครั้ง หลังจากที่มาครั้งที่แล้วเมื่อ 2 ปีก่อน คราวนี้มาเพื่อร่วมงานบุญจุลกฐินที่วัดยางหลวงเป็นการเฉพาะเลยค่ะ เดินทางมาถึงแม่แจ่มก่อนวันงาน และเข้าพักที่ขวัญล่าโฮมสเตย์ ที่พักอาคารไม้ ห้องนอนกว้าง สะดวก เลือกห้องพัดลม ในราคาลดพิเศษคืนละ 400 บาท พร้อมอาหารเช้าค่ะ ส่วนวันที่ 2 พักที่โรงแรมแพมวิว ใกล้กับลำน้ำแจ่ม ราคาที่พัก 600 บาทต่อคืน ที่พักเป็นบ้านหลังเดี่ยว ห้องกว้างขวาง สำหรับที่นี่ได้จองไว้ล่วงหน้าก่อนมาแล้วค่ะ รุ่งเช้าวันแรกของงาน เรามาดูการเตรียมการที่วัดยางหลวง ที่นี่คือสถานที่จัดงานจุลกฐินในวันพรุ่งนี้ วันนี้เป็นวันเตรียมงาน หรือเรียกว่าวันดาค่ะ
สวัสดีเจ้า เด็กดีมีเดียชุดนี้จะปาท่านผู้ชมมาแอ่วอำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเจียงใหม่เจ้า ตอนนี้เฮาอยู่ตี้วัดยางหลวง ตำบลท่าผา อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเจียงใหม่ วันนี้ตี้วัดยางหลวงแห่งนี้มีงานจุลกฐินเจ้า
เมื่อมาถึงวัดยางหลวง ก่อนตี้เฮาจะไปผ่อขั้นต๋อนก๋านทำผ้าจุลกฐิน เฮาไปเตียวผ่อภายในบริเวณวัดกั๋นก่อนเน่อเจ้า ผ่อกอยวิหารบ่าเก่า ไหว้องค์พระธาตุเจดีย์ วันนี้ภายในวัดมีก๋านประดับตกแต่งด้วยจ้องตุง งามแบบล้านนาแต๊เจ้า แล้วเฮาก็เตียวเข้าไปในวิหารหลังน้อย เป๋นวิหารไม้แบบล้านนา เฮาเข้าไปกราบพระ ไหว้สาแก้วเจ้าตังสาม เพื่อเป๋นสิริมงคลก่อนเจ้า จากนั้นเฮาจะไปผ่อเปิ้นทำผ้าจุลกฐินกั๋นเน่อเจ้า
ในขั้นตอนก่อนจะสำเร็จเสร็จเป็นผ้าจีวรนี้ ต้องอาศัยการร่วมแรงร่วมใจกันอย่างแข็งขัน โดยเฉพาะชาวบ้านที่ใช้เวลาตระเตรียมสถานที่ ตกแต่งประดับประดาด้วยตุง ด้วยธงช่อ และมวลดอกไม้ต่างๆ ให้สมกับเป็นบรรยากาศแห่งงานบุญ ในอันที่จะเกื้อหนุนศรัทธาปสาทะให้เกิดแก่ผู้มาร่วมงาน ในส่วนของการทำผ้าจีวรนั้น ล้วนอาศัยช่างทอพื้นบ้านมาร่วมกันทำ ซึ่งโดยสภาพทั่วไปของแม่ญิงล้านนาแต่ก่อนนั้น จะทำผ้าทอขึ้นเองเพื่อใช้นุ่งห่ม รวมถึงทำผ้าตีนจกด้วยค่ะ ขั้นตอนต่างๆ ของการทำผ้ากฐินนี้ ช่างทอแต่ละคนจึงแบ่งหน้าที่กันทำในแต่ละส่วน รวมทั้งแม่อุ๊ยหม่อนที่มาช่วยทำดอกไม้ และสอนหลานในการทำฝ้ายไปในคราวเดียวกัน
ต๋อนนี้น้องมาจ้วยแม่หม่อนแป๋งดอกโปรยครัวตานวันพูกเจ้า แม่หม่อนเปิ้นถ้าจะหันว่าน้องบ่มีดอกมาตวย เปิ้นก็เลยเอาดอกไม้สีเหลืองมาเหน็บผมหื้อน้อง ขอบคุณแม่หม่อนนักๆ เน่อเจ้า ตี้ตังหลังน้องนี่นะเจ้า เป๋นสวนฝ้ายตี้ก่ำลังบานเต๋มตี้ เปิ้นจะเก็บฝ้ายตี้บานเต๋มตี้นี้นะเจ้า ไปทอเป๋นผ้า เปื้อตี้จะเอาไปถวายเป๋นองค์กฐินในวันพูกนะเจ้า อันนี้คือดอกฝ้ายตี้บานเต๋มตี้แล้วนะเจ้า เดี๋ยวเปิ้นจะเก็บไปทอ เปื้อตี้จะถวายเป๋นองค์กฐินในวันพูกเจ้า อันนี้คือลักษณะของดอกฝ้ายนะเจ้า อันนี้ต้นเดียวกั๋นนะคะ มีทั้งสีเหลืองแล้วก็มีสีชมพูตวย งามขนาดเจ้า
จุลกฐิน หมายถึง การถวายผ้ากฐินแบบเล็กๆ ไม่ได้ใช้เวลาตระเตรียมนานเหมือนกฐินทั่วไป คือต้องทำผ้าจีวรด้วยความรีบเร่ง ทำให้แล้วเสร็จภายใน 1 วัน เริ่มตั้งแต่เก็บฝ้าย นำฝ้ายมาทำเป็นเส้นด้าย แล้วทอเป็นผืน ตลอดจนแล้วเสร็จเป็นผ้าจีวรสีเหลือง พร้อมถวายในวันถัดไป ด้วยลักษณะพิเศษของจุลกฐินนี้เอง ทำให้บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยการร่วมแรงร่วมใจของผู้คนหลากหลายวัย ที่ต่างคนต่างขวนขวายช่วยกัน จากสายใยแห่งฝ้ายกลายมาเป็นผืนผ้า ก็ด้วยแรงศรัทธาแห่งความเชื่อในพระพุทธศาสนา วัดยางหลวง ตำบลท่าผา อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ คือที่จัดพิธีถวายจุลกฐิน ซึ่งทางวัดได้จัดต่อเนื่องมาหลายปี จนเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมาถึงปัจจุบัน
หันตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุ
ในวันแต่งดา ชาวบ้านชายหญิงต่างพากันมาจัดเตรียมสถานที่ จัดเตรียมสิ่งของในพิธี และประดับประดาด้วยดอกไม้มาลา มีอุปกรณ์พื้นบ้านสำหรับปั่นฝ้าย ทอผ้า เตรียมไว้ในบริเวณ ผู้หญิงแต่งกายด้วยผ้าซิ่นตีนจกสวยงาม อันเป็นเอกลักษณ์ของแม่แจ่มค่ะ
อาจารย์มาเป็นเยาวชนบ้านยางหลวง สอนตามรุ่นต่อรุ่น ส่วนมากจะเป็นประถม
ดอกฝ้ายสีขาวดุจปุยนุ่นนี้ คือที่มาของผ้าจีวร โดยเริ่มจากการนำเอาดอกฝ้ายมาอีดกับเครื่องอีดฝ้าย เพื่อคัดเอาเมล็ดฝ้ายออก ให้เหลือแต่ปุยฝ้ายขาวๆ ค่ะ ขั้นตอนต่อมา คือการนำเอาปุยฝ้ายมาตีสลุ่นในกระบุงไม้ไผ่ เพื่อให้ฝ้ายฟูขยายตัว เรียกขั้นตอนนี้ว่า ตีฝ้ายค่ะ เมื่อได้ฝ้ายที่ฟูแล้ว ก็นำมาทำให้เป็นหลอด เรียกว่า ผัดหลูหลี คือนำฝ้ายม้วนกับแกนไม้กลมๆ จนได้ฝ้ายม้วนเป็นหลอดค่ะ ต่อมาคือการทำให้เป็นเส้นด้าย ด้วยการนำฝ้ายที่ม้วนแล้วมาปั่นให้เป็นเส้นด้าย โดยใช้เผี่ยนเป็นเครื่องมือในการปั่นฝ้าย ช่างปั่นฝ้ายใช้มือข้างหนึ่งปั่นกงล้อให้หมุน อีกข้างหนึ่งส่งฝ้ายในมือให้ไปพันรอบหลอดที่กำลังหมุนอยู่ แล้วก็เกิดเป็นเส้นด้ายตามที่เห็นเลยค่ะ เมื่อมีเส้นด้ายหรือเส้นฝ้ายแล้ว ก็นำมาใส่ในไม้เปียแบบไขว้ เรียกว่า เปียฝ้ายค่ะ ถัดไปก็นำเส้นด้ายนี้ไปเข้าสู่ขั้นตอนของการทอเป็นผืนที่บนกี่แต่ละหลัง โดยมีช่างทอนั่งประจำอยู่ค่ะ ครั้นถึงพลบค่ำ ดวงอาทิตย์สิ้นแสงอัสดง พิธีสมโภชองค์กฐินได้เริ่มขึ้น
ต๋อนค่ำนี้จะเป๋นพิธีสมโภชองค์กฐินนะเจ้า เดี๋ยวจะมีพิธีก๋านฟ้อน ก๋านแสดงต่างๆ เดี๋ยวเฮาไปดูกั๋นเจ้า
อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามะ
สะปุคคลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ
พิธีสมโภชโดยมีการฟ้อนเก็บฝ้ายเป็นพิธีแรก ช่างฟ้อนออกมาจากวิหาร พร้อมเสียงปี่เสียงซึงดีดเป่าเป็นทำนองประกอบ สื่อความหมายถึงการเก็บฝ้ายมาทำผ้านุ่งห่ม
ต๋อนนี้เป๋นพิธีฟ้อนเก็บฝ้ายเจ้า เป๋นส่วนนึ่งของพิธีสมโภชองค์กฐินเจ้า
จากนั้นก็มีการฟ้อนรำสมโภชองค์กฐินในชุดต่างๆ ตามมา ให้ผู้มาร่วมงานได้สัมผัสชมถึงศิลปะพื้นบ้าน และเครื่องแต่งกายด้วยผ้าตีนจกที่สวยงามด้วยค่ะ พิธีกวนข้าวทิพย์เป็นอีกหนึ่งในพิธีงานบุญที่จัดทำขึ้นในตอนกลางคืน คือการทำขนมที่มีส่วนผสมของข้าว นม เนย ถั่ว งา น้ำอ้อย น้ำตาล น้ำผึ้ง เป็นต้นค่ะ การกวนข้าวทิพย์นี้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และถือว่าเป็นข้าวแห่งสิริมงคลสำหรับผู้ที่ได้รับประทาน กวนโดยหญิงสาวพรหมจารี นุ่งขาวห่มขาว ทำหน้าที่กวนข้าวในกระทะจนเสร็จค่ะ ในระหว่างนั้น ผ้าที่ทอเป็นผืนแล้วเสร็จ ก็ส่งต่อให้กับช่างเย็บ ทำหน้าที่ตัดเย็บให้เป็นจีวรในลำดับถัดไป ผ้าสีขาวที่ตัดเย็บเป็นผืนแล้วเสร็จสรรพ ได้นำมาใส่ในหม้อย้อมที่ต้มน้ำย้อมรอไว้แล้ว จากผ้าขาวดิบผืนใหญ่ ได้กลายเป็นสีแห่งจีวร เป็นผ้ากาสาวพัสตร์ที่พร้อมถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ ก่อนจะนำไปสู่การซักและอบให้แห้ง ให้พร้อมถวายกับองค์กฐินในวันถัดไปค่ะ รุ่งเช้าของวันที่สอง หลังจากเก็บข้าวของออกจากที่พักแล้ว รับประทานอาหารเช้าที่ริมฝั่งแม่น้ำแจ่ม ร้านนี้มีอาหารเช้า ข้าวต้ม กาแฟ และน้ำชา ตั้งอยู่ในตลาดสดเทศบาลแม่แจ่มค่ะ
ครับ ทุกอย่าง ครับ อ๋อ ถ้าต้องก๋านกิ๋นกาแฟแม่น้อยต้องมาช่วงเจ๊าอะเนาะ
จากนั้นก็มายังวัดยางหลวงอีกครั้ง ซึ่งวันนี้เป็นวันถวายจุลกฐิน ประชาชนชาวบ้านยางหลวงทยอยเดินเข้าวัด พร้อมถือเครื่องไทยธรรมสำหรับร่วมถวายกับองค์กฐินในวันนี้ค่ะ พิธีแห่องค์กฐินเริ่มขึ้นช่วงเช้าในเวลา 8 โมง ในขบวนประกอบด้วยเจ้าภาพ ผู้ถือผ้าไตรจีวร และเครื่องไทยธรรมต่างๆ อันเป็นองค์ประกอบของจุลกฐิน ตามด้วยขบวนช่างฟ้อนในชุดล้านนาผ้าตีนจก และศรัทธาสาธุชนชาวบ้านยางหลวง พร้อมประชาชนที่มาร่วมงานบุญจากที่ต่างๆ ผู้คนก้าวเท้าเดินไปด้วยสีหน้าแห่งความอิ่มเอมใจในบุญกุศล ที่ครั้งหนึ่งได้ทำบุญถวายทานไว้ในพระพุทธศาสนา อีกทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งของการสืบสานประเพณีของชุมชนเอาไว้อย่างงดงามค่ะ ขบวนได้เคลื่อนออกจากหน้าวัด แล้วอ้อมเดินตามถนนด้านหลังไปตามลำดับ จนถึงท้ายหมู่บ้าน แล้วก็เดินลัดผ่านท้องทุ่ง เดินหน้ามุ่งไปตามคันนา เสียงฆ้องเสียงกลองดังแว่วมา ผ่านท้องทุ่งนาที่กำลังสีเขียว เจ้าภาพผู้ถือผ้าไตรเดินนำหน้า ตามมาด้วยเครื่องกัปปิยภัณฑ์อันเป็นของบริวาร เป็นภาพแห่งความสวยงามที่เกิดขึ้นอย่างเรียบง่าย ภายใต้ความเชื่อความศรัทธาในเนื้อนาบุญแห่งพระพุทธศาสนาค่ะ
บ่าเดี่ยวนี้ขบวนแห่จุลกฐินก่ำลังเตียวลัดต้งไปตวยคันนา หันเป๋นสายยาวเหยียดเลยเจ้า น้องก็เตียวไปตวยเปิ้นเหมือนกั๋น บรรยากาศม่วนงันขนาดเจ้า
นี่คือขบวนแห่จุลกฐินเจ้า ตี้เดินผ่านก๋างทุ่งนา เพื่อที่จะไปถวายจุลกฐินเจ้า ตอนนี้บรรยากาศครึกครื้นขนาดเจ้า ด้วยเสียงฆ้องเสียงกลองตี้จาวบ้านแห่เข้ามาเจ้า
ความรื่นเริงบันเทิงในทาน ก่อเกิดเป็นความเบิกบานและแจ่มใส ส่องประกายออกมาผ่านทางสีหน้าและวาจาใจ นั่นคือผลที่ได้จากการก่อร่างสร้างกุศลร่วมกัน ขบวนได้ทยอยมาตามลำดับจนถึงหน้าวัด มีผู้เฒ่าผู้แก่ถือขันดอกไม้ยืนรอ พร้อมโปรยกลีบบุปผา ร่วมถวายมาลาแด่องค์กฐิน เป็นการร่วมยินดีอนุโมทนาในจิตเจตนาของผู้ทำบุญค่ะ จากนั้นก็เข้าสู่วิหารและถวายทานองค์กฐินเป็นลำดับต่อไป Dekdee Media ขอร่วมอนุโมทนากับทุกท่านในกุศลพิธีครั้งนี้ และยินดีที่ได้ร่วมกันสืบสานงานบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา นับเป็นวิถีแห่งผืนผ้าที่เกิดจากศรัทธาแห่งผองชน จนก่อเกิดเป็นประเพณีงดงาม ดังที่ปรากฏเห็นนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณ ร้านสล่า 108 ผู้สนับสนุนการถ่ายทำ สนใจสินค้าหัตถกรรมล้านนา ติดต่อสั่งซื้อหรือสั่งทำได้ตามเบอร์โทรนี้ค่ะ ทริปนี้ได้รับการสนับสนุนการเดินทางโดย สิริพรผ้าไหมยกดอกลำพูน สนใจผ้าไหมยกดอกทอมือ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรนี้ค่ะ